สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Genshin Impact นะครับ วันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะครับกับผมลุงใจดีครับ วันนี้นะครับ Genshin มีกิจกรรมใหม่นะครับก็คือกิจกรรมร้านสินค้าหายาก นะครับวันนี้พี่ลุงก็เลย มาลองทำกิจกรรมนี้ดูนะครับจริงๆกิจกรรมนี้เคยมี ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่า ก็เผื่อว่าน้องๆ ที่เข้ามาเล่นใหม่ๆนะครับยังไม่เคยเห็นยังไม่เคยเล่นกิจกรรมนี้นะครับ พี่ลุงก็เลยมาทำให้ดู กิจกรรมนี้เป็นยังไงนะครับก็คือนี่คือ NPC ของร้านค้านะครับ นี่คือ NPC ของกิจกรรมนี้นะครับ กิจกรรมนี้เนี่ยพอเข้ามาคุยกับ NPC ใช่ไหมครับ NPC เนี่ยก็จะให้เราไปหาของเนาะวัสดุที่ต้องการของวันนี้นะครับก็คืออยู่ด้านล่างเลยนะครับ ถ้าเราส่งของให้นะครับ เราก็จะได้รับของรางวัลของวันนี้นะครับ เรียบร้อย เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ต้องรอนะครับ ก็คือ NP เราก็ต้องรออีกวันหนึ่งนะครับ กิจกรรมนี้เนี่ยก็คือง่ายๆแค่เข้ามาคุยกับ NPC ตัวนี้นะครับ อยู่ในแมปนี้เลย มอนสตรานะครับหรือถ้า ไม่รู้นะครับน้องๆเพื่อนๆไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับก็สามารถหา NPC ตรงนี้ได้โดยการกดเข้ามาที่ภาพรวมกิจกรรมนะครับ กดยืนยันนะครับแล้วก็กดตำแหน่งพ่อค้าครับ กิจกรรมก็จะพามาที่ตำแหน่งพ่อค้าแบบนี้เลย นะครับง่ายมากๆเลย แล้วก็พอเราส่งของเสร็จแล้วนะครับเห็นไหมครับความคืบหน้าของกิจกรรมก็จะกลายเป็น 1/5 นะครับ เราก็จะทำแบบนี้ทุกๆวันนะครับเราก็จะได้ของนะครับแล้วก็ไอเทมในทุกๆวันนั่นเอง เรียบร้อยแล้วครับเป็นยังไงล่ะครับวันนี้โอ้โหง่ายมากๆนะครับง่ายจัดๆเลย ก็อย่าลืมนะครับไปหาของเตรียมกันไว้บ้างนะครับระหว่างที่เพื่อนๆหรือว่าน้องๆเล่นเกมนะครับ เจออะไรก็ตามก็อย่าลืมเก็บไว้บ้างเด้อเจอผลไม้นะครับ หรือตัวหมูป่าหรืออะไรก็ตามนะครับก็เก็บไว้บ้างนะครับอย่าใช้จนหมดนะ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่อยากจะแนะนำนะครับ ก็คือ วัตถุดิบบางอย่างเนี่ยสามารถหาได้นะครับด้วยการส่งสำรวจนะครับ แล้วก็มาที่กิลด์นักผจญภัยนะครับแล้วก็เลือกหัวข้อออกสำรวจนะครับ เนี่ยนะครับ วัตถุดิบบางอย่างเนี่ย เราสามารถส่ง คนออกไปสำรวจได้นะครับเช่น เนื้อหมูนะครับเนื้อน่องไก่นะครับ แครอท หัวไชเท้า sweet flower แล้วก็ไข่นะครับ เผื่อน้องๆบางคนไม่อยากจะเก็บนะครับหรือว่าจะเก็บเอาไว้สำหรับทำอาหารด้วยทำกิจกรรมด้วยนะครับก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ โอเคครับผมวันนี้นะครับพี่ลุงก็มาแนะนำแต่เพียงเท่านี้เนาะ มันเป็นคลิปง่ายๆแล้วก็เป็นกิจกรรมง่ายๆนะครับวันนี้ เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีหนึ่งวันต่อไปนะครับวันต่อไปเป็นเรื่องอะไรเนี่ยหรือใครอยากจะรู้เรื่องอะไรเนี่ย ก็ กดสอบถามมันเข้ามาได้นะครับหรือก็พิมพ์คอมเมนต์ลงไปนะครับ ในคลิปของพี่ลุงใจดีได้เลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์นะครับแล้วก็กด Subscribe ให้พี่ลุงใจดีด้วยนะครับ ขอบคุณครับทุกคนบ๊ายบาย